รายการต่อไปนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชม มาแล้วค่ะ เรื่องดีๆ แต่ไม่มีสาระจากนานาเมาส์ Channel ของเรา วันนี้เราขอนำเสนอ รายการนานาเมาส์เล่าไปเรื่อย episode one เรื่องเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ที่อาจทำให้เกิดซอมบี้ขึ้นได้จริง ซึ่งถือว่าเป็นคลิปแรกของเรา ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับชมกันเลยค่ะ หากจะพูดถึงซอมบี้นั้น มีจุดกำเนิดมาตั้งแต่ตอนไหน ยังไม่มีใครทราบแน่ชัด รู้เพียงแค่ว่า ในปัจจุบันก็พบได้ตามสื่อบันเทิงต่างๆ ทั้งภาพยนตร์และวิดีโอเกม ที่มักจะขนแนวซอมบี้ออกมาให้พวกเราได้ดูกันอยู่บ่อยๆ โดยมักจะเป็นศพที่เดินได้ หิวโหยเนื้อมนุษย์ หวังจะกินเนื้อหนังและสมองของเรา โดยแท้จริงแล้ว ตัวตนของผีดิบหรือซอมบี้ ในรูปแบบที่เรารู้จักนั้น อาจจะเริ่มต้นมาจากหนังต้นทุนต่ำในยุคสมัยก่อน ที่นำผีดิบมาเป็นตัวแทนความสยดสยอง ที่ไม่เหมือนกับผีหรือปีศาจตัวอื่นๆ ส่วนใหญ่พวกมันจะมีลักษณะที่เชื่องช้า อดทน ไม่สนภัยอันตราย จ้องที่จะกัดกินเนื้อมนุษย์เพียงอย่างเดียว แถมยังแพร่เชื้อต่อไปเรื่อยๆ ผ่านการกัดเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ซึ่งในปัจจุบันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ทว่าในโลกกลมๆใบนี้ ใช่ว่าเรื่องไร้สาระ หรือเรื่องแปลกประหลาด อย่างเรื่องซอมบี้ จะเกิดขึ้นจริงไม่ได้ ดังนั้นในคลิปนี้ เราอยากจะนำเสนอเรื่องราวเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ที่อาจทำให้เกิดซอมบี้ขึ้นได้จริงๆกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่เหตุผลแรกของเราเลยนะคะ นั่นคือปรสิตที่สามารถควบคุมสมองของเราได้นั่นเอง ความจริงเรื่องราวของปรสิตที่เข้าควบคุมสมองของสัตว์ได้นั้น ไม่ได้แค่ขำๆหรือเป็นเรื่องตลก เพราะมันมีอยู่มากมายในธรรมชาติ เช่น แซคคูลิน่าคาซินีในปู ไดโครโครเอเรียมเดนไดรทิซัมในมด และทอกโซพลาสโมซากอนดิอิ ปรสิตที่เกิดขึ้นในลำไส้ของแมว โดยเฉพาะเจ้าทอกโซพลาสโมซากอนดิอิตัวนี้ มีความพิเศษอย่างมาก มันจะถูกปล่อยออกมาพร้อมกับมูลของแมว และล่อหนูมากิน หลังจากนั้นก็จะฝังเข้าไปในร่างของหนู ควบคุมจิตใจคล้ายๆกับหนูซอมบี้ ก่อนจะหาทางกลับไปแพร่พันธุ์ในแมวอีกครั้ง โดยการบังคับหนูให้เดินเข้าไปหาแมว เพื่อให้แมวจับกิน ที่สำคัญมากๆคือ ปรสิตชนิดนี้สามารถติดต่อมาสู่คนได้ด้วย ซึ่งจะส่งผลต่อภาวะสมองและอารมณ์ของคนที่ติดเชื้อ โดยเฉพาะกับสตรีมีครรภ์หรือผู้มีภาวะภูมิต้านทานต่ำ หากผู้ติดเชื้อเป็นผู้หญิง จะทำให้เกิดภาวะแปรปรวนทางอารมณ์ และส่งผลทำให้เกิด ไอ คิว ดีขึ้น รวมทั้งมีการแสดงออกในเชิงยั่วยวนอารมณ์กับเพศตรงข้าม หากผู้ติดเชื้อเป็นผู้ชายจะพบว่า ไอ คิว จะลดต่ำลง ผู้ติดเชื้อจะกล้า บ้าบิ่น ไร้เหตุผล หรือหึงหวงจนเกินเหตุ จนอาจทำให้ก่ออาชญากรรม ซึ่งหากมีการวิจัยเพื่อนำปรสิตชนิดนี้ไปใช้เป็นอาวุธชีวภาพ เราอาจได้เห็นซอมบี้เดินกันเต็มบ้านเต็มเมือง อย่างที่ปรากฏในหนังก็เป็นได้ อีกเหตุผลคือการที่เซลล์ประสาทเกิดการแบ่งตัวอย่างอิสระ ที่เรียกว่า Neurogenesis Neurogenesis เป็นกระบวนการแบ่งตัวของเซลล์ต้นกำเนิดกับเซลล์ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ และสามารถทำงานทดแทนกันได้อย่าง perfect โดยประเด็นมันเกิดมาจากไก่ไร้หัวไมค์ ซึ่งโดนตัดหัวออกไป แต่ตัวยังไม่ตาย เนื่องจากตอนที่ขวานจามลงไปที่คอ ไม่ได้ตัดเส้นประสาทสำคัญ และเซลล์ประสาทมันก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ให้ไก่มีชีวิตอยู่ โดยไม่จำเป็นต้องมีสมอง ส่วนระบบสั่งการอยู่ที่ลำตัวที่สั่งให้หายใจและเคลื่อนไหวอยู่ ซึ่งกรณีนี้ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเช่นกันกับนักโทษประหารที่ถูกตัดศีรษะแต่ยังไม่ตายทันที เขาเอามือจับลำตัวและคอ ก่อนที่จะพาร่างไร้หัวไปนอนตายไกลออกไปเป็นเมตร และเหตุผลต่อมาคือ การระบาดของโรคระบาดที่เกิดจากเชื้อไวรัส ในโลกภาพยนตร์ การระบาดของเชื้อไวรัส แทบจะเป็นพล็อตเรื่องหลักของหนังซอมบี้กันเลยทีเดียว เช่น ใน twenty-eight Days Later หรือ World War Z ที่ซอมบี้ในเรื่องไม่ได้กินของดิบ แหวะสมองแบบหนังซอมบี้เรื่องก่อนๆ แต่จะคลั่งกระหายเลือด ฆ่าโหดทุกคน คล้ายคนคลั่ง ซึ่งความจริงอาการเช่นนี้ สามารถเกิดขึ้นได้จริงจากเชื้อไวรัส Bovine Spongiform Encephalopathy หรือเรียกสั้นๆว่า บี เอส อี หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า โรควัวบ้านั่นเอง โรควัวบ้า คือโรคติดต่อที่เกิดขึ้นกับระบบประสาทในวัวและมนุษย์ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส บี เอส อี ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความผิดปกติของโปรตีนในเยื่อสมอง เรียกว่า พรีออน สามารถติดต่อมายังคน และทำให้สมองเสื่อม ส่งผลให้เกิดอาการง่วงนอน เบื่ออาหาร เมื่อยล้า ซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวน ไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อได้ ตาบอด พูดไม่ได้ ความจำเสื่อม ตัวสั่น เดินกระโผลกกระเพลก ส่ายตัวไปมา ดุร้าย คลั่ง และเสียชีวิตในที่สุด โรคนี้ พบครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในสหราชอาณาจักร และมีการแพร่ระบาดไปยังประเทศอื่นๆ เช่น ประเทศในยุโรป ญี่ปุ่น อเมริกา และแคนาดา โรคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะวัว แต่ในสัตว์อื่นๆ ก็สามารถพบได้ เช่น แพะ แกะ หมู หนู ลิง เป็นต้น การแพร่กระจายเชื้อวัวบ้า เกิดจากการที่สัตว์กินเนื้อและกระดูกของสัตว์ที่มีเชื้อเข้าไป ที่สำคัญ เชื้อนี้ยังสามารถถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้ด้วย และในปัจจุบันยังไม่มียาที่สามารถรักษาโรคนี้ได้ จึงไม่แปลกที่ไวรัสอย่าง บี เอส อี เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ผู้ก่อการร้าย ที่เลือกใช้ใส่ซองจดหมายเป็นอาวุธชีวภาพ เพื่อฆ่าชีวิตของคนที่เปิดอ่านอีกชนิดหนึ่ง และยังมีไวรัสอีกชนิดหนึ่ง คือโรคพิษสุนัขบ้า หรือโรคกลัวน้ำ โรคนี้เกิดได้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด เช่น คน สุนัข แมว ลิง ชะนี กระรอก ค้างคาว โรคนี้เป็นโรคติดต่อร้ายแรงชนิดหนึ่ง เกิดจากเชื้อไวรัสชื่อเรบี้ เมื่อเป็นแล้วจะทำให้มีอาการทางประสาท สัตว์ที่ติดเชื้อจะมีอาการหงุดหงิด ไล่กัดคนและสัตว์อื่นๆไปทั่วอย่างดุร้าย เมื่อแสดงอาการดุร้ายได้ สองถึงสาม วัน ก็จะอ่อนเพลียลง ขาหลังไม่มีแรง เดินโซเซ และตายในที่สุด สำหรับคนจะสามารถติดโรคนี้ได้ โดยการถูกสัตว์ที่เป็นโรคกัด เชื้อไวรัสจากน้ำลายของสัตว์ที่เป็นโรคจะเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผลที่ถูกกัด หรือการถูกสัตว์ที่เป็นโรคเลียบริเวณที่มีบาดแผล หรือรอยขีดข่วน รวมทั้งถูกเลียที่ริมฝีปากหรือในตา โดยอาการของคนที่เป็นโรคนี้ในระยะ สองถึงสาม วันแรก อาจจะมีไข้ต่ำๆ ต่อไปจะมีอาการเจ็บคอ เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย คัน หรือปวดแสบปวดร้อนตรงบริเวณแผลที่ถูกกัด ทั้งๆที่แผลอาจจะหายเป็นปกติแล้ว หลังจากนั้นจะมีอาการตื่นเต้นง่าย กระสับกระส่าย ไม่ชอบแสงสว่าง ไม่ชอบลม และไม่ชอบเสียงดัง กลืนลำบาก แม้จะเป็นของเหลวหรือน้ำ จะเอะอะโวยวายมากขึ้น และสุดท้ายอาจมีอาการชัก เป็นอัมพาต หมดสติ และเสียชีวิต เนื่องจากส่วนที่สำคัญของสมองถูกทำลายไปหมด เอาละค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ทางเราอยากฝากให้ทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการสร้างสรรค์ Clip ดีๆ แต่ไม่มีสาระต่อๆไปนะคะ อ้อ กดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ เผื่อเราลง Clip ใหม่ จะได้มาดูก่อนใครค่ะ